สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง ฟ้าเปิดทางให้ชาวพฤษภพบเจอกับเรื่องใด วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สำรับเดียวเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ อลิสดูแบบไทยนะคะ แบบไทย เพื่อนๆก็ถามมาทุกคลิปก็ลืมบอก โอเค ฟ้าเปิดทางให้คุณพบเจอกับเรื่องใด ไพ่บอกด้วยค่ะ โอ้ เดสค่ะ ไพ่ใบแรกออกมายินดีด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน เดสเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ ความหมายคือการเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีนะคะ อุปสรรคต่างๆที่คุณได้ประสบพบเจอมา ไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะ การถูกหักหลังหรือว่าการผิดหวังม่ายหย่าร้างนะ การสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักมากๆ แบบนี้ก็ได้นะคะ การจากเป็นจากตาย หรือการเจ็บป่วยนี่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ โอเค เป็นไพ่สิบดาบค่ะ สิบดาบ จุดจบนะคะ ความเจ็บปวดทุกประการเป็นจุดสิ้นสุดค่ะ นะ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เราเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีด้วย โอ้โห ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ใบที่หนึ่งกับใบที่สองเนี่ย แสดงว่าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะเผชิญวิบากกรรมหรือว่าความทุกข์แบบแสนสาหัสมาเลย อาจจะมีการล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ หรือว่าการปัญหาทางด้านการเงิน ปัญหาสุขภาพ หรือปัญหาทางด้านการงานก็ได้นะคะ นะ ความรักนะ ได้เหมือนกันนะคะ เก้าเหรียญ แต่ยินดีด้วยเพื่อนๆ การที่คุณผ่านอะไรมาก็แล้วแต่ปล่อยมันไปนะคะ มันเป็นอดีตไปแล้ว เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ เก้าเหรียญขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินค่ะ เก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความมั่นคงมากๆนะคะ ฐานะทางการเงินนะ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือดวงเศรษฐีจับนี่นะคะ ราศีจับแล้ว ไพ่เก้าเหรียญไม่น้อยนะคะ เพื่อนๆ สูงสุดคือสิบ เราคุณได้เก้านะ ไพ่ The World อืม ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับเลยนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเป็น The Sun ใช่ แต่หนึ่งในนั้นมี The World ด้วยค่ะ แล้วคุณจับได้ไพ่ The World นะคะ The World เนี่ยเป็นความสุขสมหวังในชีวิต ชีวิตที่ถูกเติมเต็ม ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตนะคะ ถ้าชาวโสด ถ้าจับได้ไพ่ The World นะ อลิสามารถบอกได้ว่า คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ เข้ามาจีบคุณเนี่ย ทำให้คุณมีความสุขมากๆกับชีวิตนะคะ เป็นเทพีแห่งชัยชนะ นางฟ้าเทวดามาโปรดแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเดินทางไกลๆไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศแบบตลอดชีวิตแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณจะมีการเดินทางที่มากขึ้นนะ The World ขึ้นมาถ้าใครแต่งงานแล้วต้องการมีบุตรนี่นะคะ มีเกณฑ์นะคะ The World คือไพ่การตั้งครรภ์นะ โอ้โห แล้ว The Wheel ก็ขึ้นมา โชคชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ไพ่เนี่ย Death ขึ้นมานะ แล้วจุดจบเนี่ย สิบดาบ ความทุกข์ทั้งมวลวิบากกรรมทั้งมวลนะคะ หมดสิ้นพ้นไป แล้วคุณได้เงินทองน่ะ เก้าเหรียญ แล้ว Wheel of Fortune ก็ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงโชคชะตา วาสนานะ ถ้าชาวโสดอย่างที่บอก คนที่จะเข้ามานะคะ ถ้ามี The World กับ The Wheel มาพร้อมกันอย่างนี้นะ เป็นคู่บุญคู่วาสนานะคะ คู่อธิษฐานร้องขอหรือว่าคนที่มีศีลเสมอกันแบบนี้ก็ได้นะ โอ้ดีมากนะคะ ไพ่เพื่อนๆเนี่ย The World กับ The Wheel เป็นหนึ่งในสามไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ แล้วก็ถ้าได้ The Sun ด้วยนะ โอ้โห ชาวพฤษภจะแบบปังสุดๆอะ แต่ว่ามันขึ้นมาสองใบติดกันนะ เพื่อนๆคิดดูสิ แล้ว Temperance ถ้าไพ่ Wheel นะคะ ขึ้นมาหนึ่งใบ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน Temperance ขึ้นมาหนึ่งใบ ยังไงก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ แต่ถ้าขึ้นมาสองใบติดกัน ไม่เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ มันต้องเปลี่ยน เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะ Temperance เป็นจุด turning point ของชีวิตนะ เช่น การโยกย้ายงาน การย้ายสายงาน การย้ายถิ่นฐาน ไปในต่างประเทศหรือไปในที่ไกลๆนะคะ การเดินทางเพื่อสังคมใหม่นะ กิจกรรมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ ที่คุณไม่คุ้นชินคุ้นเคยนะคะ เพื่อน ถ้าเพื่อนๆเห็นนะ น้ำเนี่ยไหลออกมาจากถ้วยหนึ่งลงมาอีกถ้วยหนึ่ง คือมันเปลี่ยนทิศทางไปหมดนะนะ แล้วการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณมีความสุขมากๆด้วยนะคะ เพราะว่า The World มันขึ้นมานะ โอเค อู้ แล้ว The Lover ก็ขึ้นมาเพื่อนๆ The Lover เอาชาวโสดก่อน ชาวโสดคุณมีเกณฑ์ได้พบคนที่คุณชอบ ตรงสเปค คู่ที่ใช่คู่ที่ชอบ แล้วเป็นคู่ที่อย่างที่อลิสบอก พอ The Wheel มันขึ้นมานะคะ มันเป็นคู่ที่โชคชะตาฟ้ากำหนดน่ะ คู่ที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน กดแรงดึงดูดแบบนี้ก็ได้นะ แล้วคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณแบบโหสุขกายสบายใจมากๆเลย มีเกณฑ์ย้ายถิ่นฐานทางไกลด้วยนะคะ หรือเปลี่ยนครอบครัวไปเลยเนี่ย เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนผู้คนที่รายล้อมคุณ อาจจะเพราะว่าคู่คนนี้อาจจะทำให้คุณเดินทางไกลถึงกระทั่งเปลี่ยนงานเลยก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณแต่งงานแล้วล่ะ คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ เพราะ The World เนี่ยมันเด่นมากนะคะ เรื่องการตั้งครรภ์ ถ้าใครเป็นแฟนกันมานานแล้ว อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยนะ The World อ่า The Lover ขึ้นมานะคะ โอเค หรือแค่ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณมันรู้สึกว่าไม่หวาน อืม นะ หวานอมขมกลืน คุณอาจจะมีการปรับเข้าใจกัน เราก็มีความรักกันมากขึ้นนะ ถ้าใครเพิ่งอกหัก จบความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดมามากๆเนี่ย เพราะว่า The Death แล้วมันขึ้นมาแล้วมันมี Lover ขึ้นมาข้างใต้นะเพื่อนๆ คุณอาจจะได้เจอรักที่ทำให้คุณมีความสุขขึ้น หรือว่าความรักครั้งนี้แหละทำให้คุณรู้สึกว่าจากจิตใจที่มันห่อเหี่ยวนะดูสีก็น่าจะรู้นะเพื่อนๆเนี่ยจากสิบดาบขึ้นมาเนี่ยการถูกแทงข้างหลังอกหักม่ายหย่าร้างเนี่ยทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ The Lover สี่ดาบค่ะอืมสภาวะที่หยุดนิ่งนะคะสี่ดาบขึ้นมาอลิสขอตีสัก สองสาม ความหมายนะข้อแรก คนที่เข้ามาคนเนี้ยถ้าชาวโสดนะคะ The Lover เข้ามาคนเนี้ยคุณอยากคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันยังอยากจะอยู่นิ่งๆยังไม่อยากจะกระโจนเข้าหาความรักในครั้งนี้เพราะคุณยังเนี่ยยังรู้สึกเจ็บปวดกับความรักครั้งที่แล้วอยู่หรือว่าลืมรักเก่าไม่ได้นะคะมีความแบบกลัวนะมันเลยเป็นสภาวะหยุดนิ่งเนี่ยเพื่อนๆดูไพ่นะมีการนั่งสมาธิเนี่ยค่ะคือสภาวะที่ยังไม่อยากทำอะไรยังไม่อยากมีความรักใหม่ข้อที่สองถ้าสี่ดาบขึ้นมาคุณจะมีการไปพักผ่อนหย่อนใจมากยิ่งขึ้นเพราะไพ่การเดินทางอะเพื่อนๆ The World เนี่ยมันขึ้นมานะคะแล้วข้อที่สามคือตอนนี้คุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามก่อนหน้านี้ที่มันกดดันคุณซะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักตอนนี้คุณมีความนิ่งมากขึ้นกว่าเดิมรู้สึกจะ handle กับปัญหาได้มากยิ่งขึ้นนะคะนี่สี่ดาบนะโอเคเรามาเปิดต่อนะคะแปดเหรียญโอ้เหรียญขึ้นมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเหรียญเก้าเหรียญแปดเหรียญขึ้นมาความขยันนะคะแปดเหรียญนะคะต้องมีความขยันความอดทนทำให้คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำแต่แปดเหรียญเนี่ยจะพิเศษหน่อยโดยเฉพาะใครที่มีความสามารถพิเศษนะคะมีความสามารถเฉพาะทางมีความสามารถที่เป็นพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยคุณจะทำเงินทำรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะแปดเหรียญนะหรือจากการที่คุณอกหักมาหรือผิดหวังมามากๆเนี่ยความรักใหม่ที่คุณเข้ามาคุณยังรู้สึกดูๆกันไปก่อน ตอนนี้คุณอยากจะมุ่งหน้าทำงานหาเงินเนี่ยเก็บเงินเก็บทองนะคะเพราะเหรียญมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะโอเคโอ้คิงถือไม้เท้าค่ะข้อแรกคุณมีเกณฑ์ได้ผู้ใหญ่เนี่ยทางสายงานของคุณเนี่ย support อุปถัมภ์คุณเมตตาคุณมากขึ้นข้อที่สองคือคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าไพ่ King of Wands ขึ้นมานะเป็น King of Wands เนี่ยเป็นคนที่มีบุคลิกผู้นำนะเป็นคนเจรจาธุรกิจเก่งมากๆทำอะไรประสบความสำเร็จนะคะข้อที่สามถ้าสมมุติว่าเนี่ย The Lover รักใหม่ที่จะเข้ามาคนนี้นะ คนที่จะเข้ามาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะ อ่า สำหรับนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะ คนที่จะเข้ามาคนนี้นะคะ รักใหม่คนเนี้ย เขาทำงานเก่งมากๆ มีภาวะผู้นำสูงนะ เป็นคนนิ่งๆ หน้านิ่งๆ เป็นคนสูงโปร่ง ถ้าเป็นคิงนะคะ ถ้าถือไม้เท้าเนี่ย ผิว ไม่ได้ขาวจั๊วเออถ้าถือถ้วยอาจจะบอกได้ว่าขาวจั๊วนะคะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจมากๆ การเจรจาทุกอย่าง โอ้ เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากๆนะ คนนี้ โอเค อลิสขอต่ออีก สามใบนะคะ โอ้ Two of Wands มีเกณฑ์การเดินทางไกล เนี่ย ตั้งแต่ไพ่ The World ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ หรือ คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ทางด้านสายงานของคุณได้ติดต่อเจรจา ธุรกิจกับชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น หรือคุณมีเกณฑ์การใช้ภาษาที่สองมากยิ่งขึ้นนอกจากภาษาไทยนะ หรือคุณมีเกณฑ์ไปดูงานต่างประเทศหรือที่ไกลๆมากยิ่งขึ้นก็ได้ Two of Wands เนี่ยมันเป็นไพ่ของการวางแผนเพื่ออนาคตนะคะ ในต่างประเทศไปในที่ที่คุณไม่เคยไป หรือรักคนนี้ที่ The Lover ขึ้นมานะ ถ้าจะบอกเป็นคนต่างชาติ มันยังไพ่ยังไม่ขึ้นนะคะ ต่างชาติ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะ เพราะทั้ง The World นะคะ แล้วก็ Two of Wands ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อนะ โอ้ เป็นอัศวินถือ อ่า ไม้เท้า ชาวพฤษภคุณ มีเกณฑ์ได้เดินทางมากยิ่งขึ้นในด้านสายงานของคุณนะคะ เพราะว่าอัศวินเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง เป็นคนไปนู่นไปนี่นะคะ ไปเจรจาทางธุรกิจติดต่อ connection อะไรต่างๆเนี่ย การเดินทางมีอยู่ตลอด ไพ่การเดินทางขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ การเดินทางในครั้งนี้ทำให้คุณเนี่ยมีรายได้มากยิ่งขึ้น เก้าเหรียญขึ้นมา แปดเหรียญขึ้นมา ไม่น้อยเลยนะคะเพื่อนๆนะ ถ้า อัศวินถือไม้เท้า อลิสบอกเลย มันจะไม่สบาย มันจะไม่แบบว่าอยู่เฉยๆแล้วเงินมาหล่นทับ หรือว่าแบบโชคลาภมาหล่นทับ ถ้าว่าสมมติว่าหนึ่งเหรียญขึ้นมา อลิสสามารถบอกได้ว่า อืม คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ลาภลอยนะ อาจจะได้เงินก้อนโต แต่พออัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย คุณเหนื่อย แต่ว่าผลกำไรเนี่ย โอ้โห ทั้งเก้าเหรียญนะคะ แล้วแปดเหรียญก็ขึ้นมา แล้ว Wheel of Fortune ก็ขึ้นมาอีก แสดงว่าการทำงานหนักของคุณในครั้งนี้จะทำให้โชคชะตาของคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะคะ ยิ่งเดินทางเท่าไหร่ ยิ่งทำงานหนักเท่าไหร่เนี่ย เงินที่ได้มาจะเป็นกอบเป็นกำแล้วมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อลิสขอสองใบสุดท้ายนะ โอ้ The Star ค่ะ The Star เนี่ยเป็นไพ่ของประจำชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เป็นความสุขสมหวัง จุดเริ่มต้นใหม่ในชีวิตทุกๆด้านเลยนะคะ โดยเฉพาะความรักก็ได้นะ The Star จะบอกว่าเป็นคนโสด เป็นคนเหงานะ ที่มีความใจเย็น ความรักสงบ ความสันโดษ รู้สึกว่าอยากมีความรักไหม อยากมี แต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วมันไม่ตอบโจทย์ชีวิต มันทำให้คุณทุกข์ คุณก็ยังรู้สึกว่าเนี่ยนะคะ ยังนิ่ง ยังนิ่งเฉย ยังมีการตัดสินใจนะคะ ใช้สติในการเลือกความรักในครั้งนี้นะคะนะทั้ง The Star แล้วก็สี่ดาบขึ้นมานะ โอเค ใบสุดท้ายนะคะ อัศวินถือดาบ โอ้ อัศวินขึ้นมาอีกแล้ว เป็นการต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งสู้ ยิ่งประสบความสำเร็จ อืม ชาวพฤษภนะ ก่อนหน้านี้ ถ้าคุณเคยเจอประสบพบเจออะไรมาก็แล้ว แต่อลิสรู้เลยพออัศวินขึ้นมาทั้งสองใบนี้นะ แล้วทั้งเดสเนี่ยกับสิบดาบขึ้นมานะคะ โอ้ มันไม่ง่าย มันต้องเหนื่อย มันต้องหนักแน่ๆเลย คุณอาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะ แต่ตอนนี้เนี่ย โอ้โห ดูสิ เงินขึ้นมาแล้ว แต่ถามว่าต้องทำงานหนักไหม อู อาจจะต้องเดินทางเยอะด้วยนะคะ เพื่อติดต่อธุรกิจนะคะ เจรจากับลูกค้าแบบนี้ ด้านความรักจริงๆมีเข้ามาดีนะ นะ ดีมากๆ เพราะว่าทั้งเนี่ย The Wheel ขึ้นมา แล้วก็ The World ขึ้นมา The Lover แต่ทำไมอลิสรู้สึกว่า คุณยังมีความกล้าๆกลัวๆ ยังตัดสินใจ ยังมีความนิ่งกับความรักที่ใหม่ที่จะเข้ามานี้อยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าการอกหักของคุณในครั้งที่แล้ว หรือการสูญเสียคนที่คุณรักมากๆนะ หรือการถูกแทงข้างหลังมาเนี่ย ทำให้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าความรักไม่ดีก็ยังไม่มีดีกว่าแบบนี้นะ แต่ว่าการงานกับการเงินเนี่ย โอ้โห ปังมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จทุกๆด้านเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะคะ กดไลค์ กด subscribe ขอบคุณค่ะ